ไล่ผักมันออก
ไม่ปาดทิ้งนะครับ กระจูมันนะครับ
หำหนู
โลละ120,000ครับนี่
แต่มันจะไม่มีแต่มีหานะครับ มันจิ๊บ
เอา เลื่อนตรงนี้เว้ย คนนึงก็เลื่อนหาน้ำคนนึงก็ไปตามเลย